สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมา สอบถามนะครับเรื่อง Battlefield 3 นะครับ มันทำไมถึงเล่นไม่ได้นะฮะ เป็นแบบออนไลน์นะครับ ทุกทีก็เคยเล่นได้นะครับ แต่มาเมื่อวานนี้มาเพิ่งเป็นเมื่อวานนี้นะครับ เล่นไม่ได้นะฮะ นะเป็นแบบออนไลน์นะครับ เกม Battlefield ทุกทีก็เล่นได้นะ แต่ตอนนี้เล่นไม่ได้ เซ็งมากนะครับ เป็นที่ผมลงไว้ก็คือ Battlefield 3 นะฮะผม อ๋อเรามากดดูนะครับว่าจะ เล่นได้หรือเปล่านะครับ กด บอกกำลังเปิดนะครับ Battlefield 3 นี่ฮะ มันขึ้นแบบนี้ครับ อะไรสักอย่างหนึ่ง ใครรู้เนี่ยช่วยบอกหน่อยนะครับว่าต้องควรทำยังไงนะครับ เล่นไม่ได้เลย เซ็งมากตอนนี้ฮะ